น้ำพริกยายเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะ
สั่งได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกเผาสูตรดั้งเดิมนะทุกคนนี่ค่ะ เราก็จะบรรจุอย่างนี้กระปุกใหญ่ก็ครึ่งกิโลนะจ๊ะกระปุกเล็กก็สองร้อยห้าสิบกรัมนะจ๊ะของเราก็มีสองขนาดนะคะ
ตาคุณไม่เคยเห็นนะ
นี่ค่ะใครสนใจก็ดูช่องทางการสั่งหน้าโปรไฟล์หรือ แอด ไอ ดี หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะจ๊ะ ไอ ดี หน้าโปรไฟล์มีนี่นะคะน้ำพริกยายดอกไม้นะคะอันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกเผาสูตรดั้งเดิมของเรานะจ๊ะสูตรดั้งเดิมก็จะเป็นน้ำพริกเผาเครื่องทอดนะจ๊ะน้ำพริกเผาเราจะเป็นน้ำพริกเผาสูตรเครื่องทอดไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่เนื้อสัตว์นะจ๊ะเป็นหอมทอดกระเทียมทอดทอดกันเหลืองๆเลยแล้วก็มาใส่ในน้ำปรุงแล้วก็เคี่ยวกวนกันให้ได้น้ำพริกเนื้อน้ำพริกเหนียวๆแน่นๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะนี่มังสวิรัติทานได้นะจ๊ะสำหรับสูตรดั้งเดิมนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์ผงชูรสก็ไม่ใส่นะคะสูตรนี้ทุกคนรสชาติก็เผ็ดปานกลางค่อนข้างน้อยนะคะ นี่ค่ะ เปรี้ยวเค็มนะคะหวานตามนิดเดียวน้ำพริกเผาเราจะไม่เน้นหวานนะคะทุกคนน้ำพริกสูตรยายดอกไม้จะไม่เน้นหวานมากนะคะแต่ใส่น้ำตาลปี๊บแต่ว่าจะออกเปรี้ยวเค็มหวานนิดเดียวค่ะทุกคนผักดิบผักต้มนะจ๊ะทาขนมปังได้เลยค่ะทุกคนค่ะนี่เลยนะคะมีติดบ้านไว้นะคะน้ำน้ำพริกเผานะคะน้ำพริกเราก็มีหลายอย่างนะจ๊ะน้ำพริกเผาไปย่างเผาอ่าหมูแล้วก็มี ตาแดงมีแจ่วบองมีนรกกากหมูนะคะมีหลายอย่าง